สาธิตวิธีใช้งานโปรแกรมส่งพัสดุ NP Group Service เปิดให้ใช้โปรแกรมฟรี ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน/รายปี เปิดร้านส่งพัสดุง่ายๆ ใช้ได้ทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์ โปรแกรมใช้งานง่ายใช้เวลาเรียนรู้ไม่นาน เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการเปิดร้านส่งพัสดุ ต้องการมีรายได้เสริมจากงานประจำ โปรแกรมส่งพัสดุโดยไปรษณีย์ EMS และ Flashexpress ชำระบิลโดย Mpay Station และ True Money Express จัดทำพรบ.และประกันภัยรถยนต์ เติมเงินมือถือทุกเครือข่าย หลากหลายบริการครบจบที่เดียวสอนการใช้งาน ดูแลระบบตลอดการใช้งาน ท่านที่สนใจเปิดใช้ระบบฟรี ติดต่อฝ่ายขายเบอร์ 092 491 3934 สาธิตวิธีใช้งานโปรแกรมส่งพัสดุ NP Group Service เปิดให้ใช้โปรแกรมฟรี ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน/รายปี เปิดร้านส่งพัสดุง่ายๆ ใช้ได้ทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์ โปรแกรมใช้งานง่ายใช้เวลาเรียนรู้ไม่นาน เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการเปิดร้านส่งพัสดุ ต้องการมีรายได้เสริมจากงานประจำ โปรแกรมส่งพัสดุโดยไปรษณีย์ EMS และ Flashexpress มีรถเข้ารับพัสดุถึงหน้าร้านตั้งแต่ 1 ชิ้น ชำระบิลโดย Mpay Station และ True Money Express จัดทำพรบ.และประกันภัยรถยนต์ เติมเงินมือถือทุกเครือข่าย หลากหลายบริการครบจบที่เดียว